ขอสวัสดีครับคนดูทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมผ่านช่องทาง YouTube กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาเอาชุด Fixer นะครับ เป็นชุดที่เหล่าบรรดาผู้ว่าจ้างเขาชอบใส่กันเขาว่างั้นนะ เอาหรือง่ายๆก็เป็นพวกชุดคนรวยแล้วกัน แต่งแล้วดูดี ถ่ายคู่กับรถแล้วก็ดูมีสง่าราศีว่ากันไปแล้วกัน โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเอาชุดกันเลยดีกว่ากับชิ้นแรกนะครับ ไปกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในชิ้นแรกก่อนเลยละกัน ชิ้นแรกนะครับ จะอยู่บริเวณของซานโตโดมิโกนะครับผม บริเวณนี้เลยนะครับ ถ้าซูมลงมา ก็จะมีจุด fast travel อยู่ตรงนี้นะครับ หรือใกล้ๆร้านอาหารก็ได้ ที่เคอรี่พามากินละกัน ตรงนี้จะเป็นสวนสนุกนะครับ ถ้ามาแล้วก็จะเห็นเป็นชิงช้าสวรรค์ที่ล้มอยู่ใช่ไหมครับ ให้เราเดินเข้าไปเลยเนาะเดินเข้าไปเลย ก็เป็นที่อยู่ของคนจรนะฮะ ให้เราเดินมาตรงนี้นะครับ บริเวณของชิงช้าตรงนี้ก็จะมีอของซ่อมหล่นนะครับ เป็นเสื้อโค้ท Fixer นะครับ แต่ทีนี้ผมเจอแค่ mod เดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการโหลด save ใหม่จนกว่าจะเจอสี่ mod ละกัน คราวนี้นะครับ ผมก็เจอสี่ช่องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ทำการเก็บเลย ทีนี้ถ้ายังไม่สี่ช่องนะครับ ก็ไม่ควรจะเก็บนะครับ เพราะว่ามันเก็บแล้วก็คือเก็บเลยนะ ไม่สามารถเพิ่มช่องได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันในชิ้นต่อไปของ Fixer กันดีกว่า ไปกันเลยครับ โอเคครับ ชิ้นต่อมานะครับ จะอยู่บริเวณของซานโตโดมิโกนะครับ เกือบติดกับอ่าปาซิฟิก้าเลย บริเวณนี้เลยนะครับ สามารถ fast travel มาจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน แนะนำให้ mark ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ กันหลง มันถ้าเรามาบริเวณนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นเป็นเหมือนกับ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ขนตู้คอนเทนเนอร์ หรือเอายกตู้คอนเทนเนอร์ ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์อะไรประมาณนี้นะครับ หรืออยู่ใต้สะพานนั่นแหละ โอเค ถ้าเรามาก็ให้เดินเข้าไปเลยครับ เดินอ้อมตู้คอนเทนเนอร์ไปเลยถ้าเราเดินมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ เราจะเห็นทางด้านขวาเป็นสีทองๆนะครับ ตรงนี้เขาจะ drop ในส่วนของแว่นนั่นเอง แว่น Fixer นะครับ Fixer Fixer <laughs> พูดผิดอยู่เรื่อยเลยผม <laughs> ตบปากที โอเคครับ ในที่นี้เราเจออยู่ mod เดียวนะครับ ให้ทำการโหลด save เหมือนเดิมครับ จนกว่าจะเจอสาม mod นะครับ โอเคครับ ในที่นี้ผมก็เจอแว่นสาม mod เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครเจอตามนี้ก็เก็บเลยนะ โอเคครับ สำหรับใครที่ยังไม่เจอสาม mod ก็ทำการโหลด save ไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้ส่วนที่ mod มันติดมาเนี่ยไม่ต้องไปกังวลนะครับ เราสามารถ เอาออกได้นะครับ เปลี่ยนได้เหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันในชิ้นต่อไปกันดีกว่า ไปกันเลยครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะอยู่บริเวณของถนนจิกจิก street นั่นเอง หรือซ่องนะครับ ถ้าให้เรียกง่ายๆ ก็สามารถ fast travel มาได้เหมือนกัน หรือจะขับรถมาก็ได้นะครับ แล้วตาม ตามรูปอ่ารูปปากจุ๊บมาเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันจะเป็นทางที่เราจะไปเอากับชุด Fixer นั่นเอง ในเมื่อเรามาแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เดินเข้ามาเลย พอเดินเข้ามาแล้วใช่ไหม
Where's your cute
เราจะเห็นกับ
Russia?
คนขายบริการหรือโจทอยก็ได้นะครับ
Treat yourself to a little R
ให้เราเดินเข้าในนี้ไปเลยนะ แล้วปีนขึ้นถังขยะครับ แล้วโดดขึ้น ขึ้นไปข้างบนสุดเลยนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็พอเราขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ให้เราเดินเข้าบ้านไปเลย ก็จะเจอกับคนนอนตายอยู่ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้คนนี้เขาจะ drop อ่า Fixer เป็นกางเกงนั่นเอง แต่ทีนี้ผมเจอแค่ อ่า mod เดียวเดี๋ยวผมจะโหลด save จนกว่าจะเจอสี่อ่าสาม mod ละกัน ตอนนี้ก็เจอสาม mod เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเก็บมาเลย ทีนี้กางเกงกางเกงจะมีอยู่แค่สาม mod นะครับ ไม่มีมากกว่านั้นแล้ว ถ้าจะหาสี่ mod ก็ คงจะนานหน่อย เพราะว่ามันไม่มี โอเคนะครับ คราวนี้เราก็เก็บในส่วนของ Fixer ชิ้นที่สองได้แล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันในชิ้นต่อไปดีกว่า ไปกันเลยครับ ชิ้นต่อมานะครับ จะอยู่บริเวณของเวสต์บูธเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือลงมาข้างล่างหน่อยนะครับ บริเวณนี้เลยเนาะ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงจุด warp ตรงนี้เลย ถ้าใครจะมานะครับ สามารถมาตรงนี้ก็ได้ ถ้า fast travel มาแล้วใช่ไหมครับ ให้เราสมมุติถ้าเรา fast มาใช่ไหมครับให้เราหันขวาไปแล้วมันจะมี อ่าราวอยู่ใช่ไหมครับ ให้โดดลงไปเลย แล้วเราก็จะเจอรถตู้อยู่คันหนึ่ง ก็ให้เป็น loot เลยครับ แต่ทีนี้เราจะได้ในส่วนของรองเท้า Fixer นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ครบอ่ายังไม่ได้อย่างที่ต้องการนะครับ คือสาม mod ก็ขอทำการโหลด save ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอสาม mod ละกัน โอเคครับ ก็หลังจากที่ โหลด save ไปนานพอสมควรนะครับ กว่าจะได้สาม mod มา <laughs> นานจริงแกรองเท้าคู่นี้นะ โอเคนะครับ พอได้ปุ๊บก็เก็บเลยละกัน ก็จะได้แล้วนะครับ ในส่วนของรองเท้าของ Fixer นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันในชิ้นต่อไปกันดีกว่า ไปกันเลยครับ โอเคครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะสามารถเอาได้ที่บริเวณของเฮวูดนั่นเองนะฮะ เฮวูดนะครับ จะอยู่ประมาณขอบขอบเมืองนะครับ ขอบขอบเมืองก่อนที่จะข้ามไปซานโตโดมิโกนะครับ ให้ทุกคน warp มาตรงนี้เลยนะครับ มาที่สกายไลน์อีส ถ้า warp มาแล้วก็จะเห็นตึกสูงๆนะครับ สูงริ้วๆเลยนะครับ หรือว่าจะจำเบอร์ตึกเบอร์ศูนย์ห้าก็ได้เหมือนกัน โอเค ถ้าทุกคนมาแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ไปฝั่งนู้นเลยครับ ถ้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นซอยซอยนี้ใช่ไหมครับ เข้าไปเลย
Arguing with you's pointless. You started it.
เดินไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านแก๊งนี้ไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวามานะครับ แล้วพอมาตรงนี้ปุ๊บ ให้ตรงต่อไป ถ้าตรงมาปุ๊บ ให้เราหันมาทางซ้ายนะครับ เราจะเจอกับบรรดาคนตายแล้วกัน และทีนี้ คนตายจะ drop เสื้อเชิ้ตนะครับ เสื้อเชิ้ตหรือเสื้อใน Fixer อารามิก และทีนี้นะครับ มันมีอยู่สาม mod ในทีนี้เราก็ต้องทำการ save โหลด save โหลดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอสี่ mod โอเคครับ หลังจากที่เรา ทำการโหลด save มาเรื่อยๆนะครับ ก็เจอสี่ mod แล้ว พอเจอสี่ mod แล้วก็ให้หยิบเลยนะ ก็หลังจากที่เราไปไล่เก็บมาทั้งห้าชิ้นแล้วใช่ไหมครับ และทีนี้เดี๋ยวผมจะลองประกอบไปดูก่อนว่าคร่าวๆมันเป็นยังไงละกันนะครับ กับชุด Fixer นะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มในส่วนของเสื้อก่อนละกันเนาะ เสื้อนอก หรือเสื้อคลุม ดูไปเหมือนคลุมยาวเนาะ เป็นคลุมยาวนะครับ เป็นแบบคลุมยาว แล้วก็คราวนี้เรามาดูในส่วนของเสื้อในนะครับ เสื้อในสีทองเนาะ แล้วก็มาดูส่วนแว่นครับ แว่นก็จะมีขอบสีขาวหน่อย แหมเท่มากเลย แลดูคนมีตังค์ <laughs> แล้วก็มาดูในส่วนของกางเกงครับ โดยรวม เข้าอยู่นะ เออ กางเกงเสื้อเข้าอยู่เข้าอยู่ เรามาดูในส่วนของรองเท้านะครับ ว้าว แต่ว่าจำ แต่จะจำคนนี้ถ้าถอดถ้าถอดเสื้อโค้ท มันต้องอย่างนี้สิ โอ้โห สุดยอดเลย เสื้อโค้ทเป็นของแถมแล้วกันนะครับ เผื่อกันฝน <laughs> โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการรีวิวชุด Fixer นะครับ ชุดที่ทำให้เราดูดีขึ้นมาทันตา ยังไงก็หวังว่าข้อมูลนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนแล้วกัน สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ครับผมก็ขอตัวลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย